สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวกาชาดนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็สำหรับผลลาวกาชาดนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้มาเป็นเพียงแค่ตัว ตัววิ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับ วิ่งที่สี่นะครับ ผมน่าเสียดายตรงที่ว่าทีแรกอ่ะผมเอาจับสองมาใส่เป็นสี่ สองนะครับเพื่อว่าจะจะคู่กันเนาะ นะครับไปตัดสองออกนะครับมาเป็นแปด สองแทนนะครับพี่ๆ น่าเสียดายนะครับท่านก็เข้าที่เลขล่างสอง สี่นะครับ ก็มาแค่เป็นเลขวิ่งนะครับพี่เนาะต้องขอโทษด้วยนะครับตัวรูดนี้หลุดนะครับ วิ่งสี่มานะครับถ้าเกิดใครรูดที่สี่ก็เข้าไปที่สี่ สองนะครับ แนวทางลาวกาชาดนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ พี เอฟ ซี นะครับที่คอยติดตามรับชมนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ผมให้วิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ สี่นะครับสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์ก็จะมีนะครับตัวเด่นก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับ สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปดนะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วน ส่วน ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่พี่ ตัวเน้นผมให้ไปที่ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปดนะครับ แล้วก็สี่ ห้านะครับผมศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปดนะครับสลับตัวเจาะ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่ เลขห้านะครับผมก็จะเป็น ห้าศูนย์สองนะครับ ห้าสี่ห้า นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับผมเนาะก็สำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับเวลายังไม่รู้เวลาออกก็เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับเนาะสำหรับพี่ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางลาวกาชาดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แนวทางหวยลาวพัฒนา แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับรวมไปถึงแนวทางพวกหุ้นนิเคอินะครับผมเนาะนะครับก็จะพยายามคัดสรรนะครับคัดสรรแนวทาง ที่ ที่ว่าแอดลองทำสูตรแล้วนะครับสูตรเข้านะครับเดี๋ยวก็จะพยายามนะครับเอามาลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเพราะว่าในกลุ่มนะครับผมก็พยายามทำ หลายๆแนวทางนะครับก็ก็ถือว่าปังๆกันหลายคนนะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ